E-FARM LAMPHUN E-FARM LAMPHUN เช้าวันนี้เราก็จะพามา เดินเล่นในสวน ในฟาร์มของเรานะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมา พาเก็บ ชาที่หอมอร่อยมากๆแล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะครับ นี่คือ ดอกต้นสาบเสือ หรือทางเหนือเขาเรียกว่าหญ้าเมืองวายนะฮะ ใบนี่ก็ใช้ห้ามเลือดเวลาโดน มีดบาด นะฮะ นี่ แต่ว่าดอกของสาบเสือเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราเก็บแล้วก็ไปล้างแล้วก็ตากในที่ร่มให้มันแห้ง นะครับแล้วก็เอามาชงเป็นชา หอมนะครับ แล้วก็ดื่มช่วงร้อนๆนี่สดชื่นเลยทีเดียว นะฮะแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้เราเนี่ย ขับลมได้สบายเลยนะครับมีสรรพคุณมากมายเลยทีเดียว ใครที่มีสาบเสืออยู่นะครับ ลองเก็บไปชงชาดู หอมอร่อยสดชื่นครับผม ใครที่ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเข้าไป <laughs> แต่ถ้าดื่มเพื่อสรรพคุณนี่ก็ไม่ต้องใส่ไอ ไม่ต้องใส่ไอ้ น้ำตาลนะฮะนี่ฮะเก็บเก็บแล้วเดี๋ยวเราไปล้าง แล้วก็ตาก ให้มันแห้งแล้วก็เก็บใส่โถไว้เก็บใส่โหลไว้ เอาไว้ชงกินตอนเช้าๆหรือกลางคืนนะฮะ นี่เลยนะครับ ยาเราก็มีในฟาร์มอาหารเราก็มีในฟาร์ม นะฮะอยู่แบบพึ่งพาตัวเอง นี่เลยหลังจากที่เราเก็บมาแล้วนะครับเราก็จะเอามาตัดเอาเฉพาะดอก นี่ เราไม่เอาใบนะครับเอาเฉพาะดอกแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปล้างล้างแล้วก็เอาไปผึ่ง ผึ่งลมให้มันแห้งแล้วเราก็เก็บใส่โหลเอาไว้ชงกินทุกเช้าหรือว่าก่อนนอน นี่ฮะช่วยขับลม นี่ช่วยทำให้สดชื่นฮะกลิ่นหอม นี่ ไม่ไม่เท่าดื่มไปนี่ ผายลมปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดเลย <laughs> นี่เลยจ้า ชาสาบเสือ หรือว่า ชาจากดอกหญ้าเมืองวายของคนเหนือนะครับ นี่เราไม่ต้องปลูกมันออกเองที่ E-FARM LAMPHUN จ้า